เมียตัดกระเพาะเป็นยังไงบ้างภรรยาของผมเนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อแบบผิดๆเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยหนัก แปดสิบห้า มาตลอดแต่ว่าพอหมอให้ชั่งน้ำหนักปุ๊บหนัก เก้าสิบเก้าจุดแปด อีก สอง กรัมถึง หนึ่งร้อย กิโลด้วยมาดามแพมเนี่ยนะครับเป็นโรคซึมเศร้าเวลาที่ไม่ได้ทานยาโรคซึมเศร้าเนี่ยเมียผมก็จะสามารถควบคุมการกินได้แต่ว่าก็จะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เลยครับแต่พอกินยาซึมเศร้าแล้วเนี่ยเมียผมเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ได้แต่ว่าไม่สามารถควบคุมการกินได้เลยครับโดยส่วนตัวผมนะผมต้องเชียร์ให้เมียเนี่ยทานยารักษาโรคซึมเศร้าอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทานเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยขึ้นเพราะว่าเมียผมสามารถควบคุมการกินของตัวเองได้นะครับแต่โรคนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทานยาให้เป็นกิจจลักษณะเนี่ยความเสี่ยงของมันอ่ะมันถึงแก่ชีวิตเลยนะผมไม่อยากเสี่ยงถึงระดับนั้นครับผมก็เลยพยายามคะยั้นคะยอนะครับให้เมียของผมเนี่ยทานยาซึมเศร้าให้ตรงเวลานะครับอย่างน้อยตื่นมาก็จับกรอกปากก่อนเลยแล้วพอน้ำหนักตัวขึ้นนะครับจากที่เคยเดินเหินได้อย่างสะดวกสบายนะครับกลายเป็นว่าเวลาเมียผมไปช้อปปิ้งเนี่ยก็มีอาการปวดเข่าเหงื่อออกออกมาเป็นน้ำตกเลยนะครับแล้วก็มีอาการของความดันด้วยทานยาความดันเนี่ยก็ไม่สามารถควบคุมความดันได้นะครับสุดท้ายเมียผมนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับไปหาคุณหมอที่รัตตินัน Medical Center นะครับซึ่งราคาค่าผ่าตัดอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับและคุณหมอเนี่ยก็ไม่สามารถระบุแบบเฉพาะเจาะจงได้นะครับเพราะว่ามันแล้วแต่เคสครับบางเคสมีความยากมากน้อยไม่เท่ากันนะครับคุณหมอเนี่ยค่อนข้างเน้นย้ำแล้วก็เน้นชัดเลยนะครับว่าการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเป็นการรักษาแบบขั้นสูงสุดของการลดความอ้วนแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่กลับมาอ้วนอีกหากผู้ป่วยไม่ควบคุมพฤติกรรมการกินและไม่เลือกกินอาหารที่มีคุณภาพสูงไปกินของทอดของมันกินของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับโอกาสที่จะกลับมาอ้วนอีกเนี่ยมันก็มีการผ่าตัดคือตัวช่วยแต่หัวใจหลักเนี่ยก็คือการกินของที่ดีมีประโยชน์ควบคุมการกินแล้วก็การออกกำลังกายครับอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ต้องผ่ากระเพาะก็ได้ดิแค่ควบคุมการกินแล้วก็ออกกำลังกายอย่างเดียวก็สามารถลดความอ้วนได้ใช่ไหมใช่ครับนั่นน่ะคือหลักการที่ถูกต้องเลยแต่ก็มีหลายท่านใช่ไหมครับที่ไม่สามารถควบคุมการกินได้อย่างเมียผมเพราะฉะนั้นการให้คุณหมอเนี่ยผ่าตัดลดขนาดปริมาณเนื้อที่ในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นตัวช่วยที่โคตรจะคุ้มเลยสำหรับผมเพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากการผ่าตัดประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือนนะครับภรรยาของผมเนี่ยก็สามารถลดน้ำหนักลงมาได้แล้วประมาณสิบแปดกิโลกรัมนะครับความดันของเมียผมก็ลดด้วยและเวลาตอนนี้เมียผมไปเดินช้อปปิ้งเนี่ยนะครับอาการปวดเข่าหรือว่าเหงื่อแตกท่วมตัวเนี่ยมันก็ทุเลาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่สิ่งที่ผมยังกังวลมากๆเกี่ยวกับการผ่าตัดลดน้ำหนักในครั้งนี้นะครับก็คือภรรยาของผมเนี่ยยังคงมีความสุขกับการกินของทอดของมันอยู่นะครับแต่ก็กินในปริมาณที่น้อยลงดังนั้นในอนาคตยาวๆเนี่ยผมอาจจะต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าเมียผมเนี่ยจะมีโอกาสกลับไปอ้วนมากหรือเปล่าและการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยนะครับเป็นการผ่าตัดที่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมแน่นอนครับถ้าเกิดคุณไปถามหมอหมอก็บอกเลยว่าการผ่าตัดทุกชนิดบนโลกนะครับมีความเสี่ยงหมดแต่การที่คุณไม่สามารถควบคุมน้ำหนักตัวเองได้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันไหนจะโรคไขข้อไหนจะเบาหวานไหนจะความดันไหนจะไขมันในเส้นเลือดนะครับหากมาชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าการผ่าตัดกระเพาะแล้วควบคุมปริมาณอาหารตั้งแต่อายุยังน้อยของมาดามแพมคือตอนนี้ก็สี่สิบนะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ น้อยกว่าการปล่อยให้เมียผมเนี่ยกินแบบไม่บรรยะบรรยังนะครับเพราะตอนนี้เป็นแค่โรคความดันเนี่ยการใช้ชีวิตมันก็เริ่มมีเงื่อนไขแล้วถ้าเกิดว่าอีกหน่อยเนี่ยเมียผมกินเยอะเป็นโรคเบาหวานแล้วเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดมันน่าจะใช้ชีวิตได้ยากมากยิ่งขึ้นเมียผมก็ชั่งใจเลยครับระหว่างตัดกระเพาะกับตัดขาในอนาคตเอาไหนดีแน่นอนเมียผมเลือกตัดกระเพาะเลยครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไหมสำหรับคนที่เป็นผัวอย่างผมนะครับผัวเนี่ยไม่ต้องเตรียมตัวเลยครับเตรียมเวลาไปนั่งเฝ้านั่งรอนั่งดูแล take care อย่างเดียวพอครับแต่คนที่เป็นผู้ป่วยเองเนี่ยหรือว่าคนที่จะเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวนะครับโดยการอยู่ในการดูแลและฟังคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ใช่หมอผมเองก็ตอบไม่ได้หมอเนี่ยสั่งให้เมียผมทำอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหมอสั่งให้เมียผมนะครับก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยพยายามคุมความดันของตัวเองให้ได้ก่อนด้วยการเลิกกินเค็มเลิกกินของทอดเลิกกินของมันถือเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนที่จะผ่าตัดและจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้ให้ได้ตลอดชีวิตแน่นอนครับทุกวันนี้เนี่ยเมียผมก็เริ่มปรับเปลี่ยนได้แล้วครับเริ่มบริโภคของทอดของมันของเค็มน้อยลงมากซึ่งคนเป็นผัวอย่างผมภูมิใจภูมิใจพูดจากใจจริงว่าการผ่าตัดกระเพาะเป็นทางออกสำหรับคนที่จะลดความอ้วนไหมเอาจากความคิดเห็นของผมนะครับที่ในฐานะเป็นผัวของมาดามแพมและมาดามแพมก็ไปผ่าตัดกระเพาะมาผมรู้สึกค่อนข้างสบายใจมากๆที่เมียผมเนี่ยทานอาหารได้น้อยลงเนื่องจากปริมาณกระเพาะมันน้อยลงเพราะเรารู้ดีครับว่าการบริโภคอาหารมากจนเกินไปเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของสารพัดโรคในอนาคตเลยและการที่ผมจะมั่นใจได้ว่าในอนาคตผมกับแพมเนี่ยเราจะอยู่ได้แบบยาวนานมากยิ่งขึ้นโดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับต้นเหตุของโรคอย่างการบริโภคอาหารที่เยอะเกินไปเนี่ยมันลดน้อยลงเนี่ยคนอย่างผมเนี่ยถือว่ามีความสุขมากเลยครับดังนั้นคุณจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยผมยกให้เป็นการตัดสินใจของคุณเองเลยนะแต่ในมุมมองของผมในความรู้สึกของผมการที่เมียผมผ่ากระเพาะผมโคตรจะดีใจเลยครับที่เมียผมกล้าที่จะตัดสินใจแบบนี้ครับและขอบคุณคุณหมอโตโต้คุณหมอลอริเอะนะครับผมจำชื่อเล่นหมอไม่ได้แล้วก็สามีของคุณหมอลอริเอะแห่งรัตตินัน Medical Center ด้วยนะครับที่ดูแลเมียผมเป็นอย่างดีแล้วก็ทนฟังเมียผมบ่นด่าตอนที่หมอสั่งให้อดอาหารด้วยนะครับขอบคุณจากใจเลยครับทีนี้มาพูดถึงเงื่อนไขหรือว่าข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าผมจำเป็นต้องพูดนะครับเพื่อที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ข้อมูลที่เป็นกลางมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเงื่อนไขอย่างแรกเลยนะครับก็คือมูลค่าของการผ่าตัดเนี่ยมันค่อนข้างสูงเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทก็เกือบเกือบจะรถอีโคคาร์หนึ่งคันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีทุนทรัพย์ประมาณหนึ่งอย่างที่สองคุณจะต้องเลือกทานอาหารให้ดีครับเพราะกระเพาะของคุณมันเล็กลงใช่ไหมความสามารถในการรับอาหารมันก็น้อยลงถ้าเกิดคุณได้ทานอาหารที่มันไม่ค่อยมีวิตามินแล้วก็ไม่ค่อยมีสารอาหารที่ดีครับร่างกายของคุณเนี่ยมันก็จะโทรมได้ค่อนข้างเร็วมากเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องศึกษาเรื่องของโภชนาการด้วยนะครับตามใจปากหรือว่ามีความสุขกับการกินไม่ได้แล้วและอย่างที่สามครับแน่นอนครับว่ามันคือการผ่าตัดครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการผ่าตัดที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ตอนที่เมียผมออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยเมียผมเนี่ยอาละวาดโวยวายมากเลยครับมันก็มีเอฟเฟกต์คือมันท้องอืดมันท้องเฟ้อตลอดเวลานะครับซึ่งคุณหมอบอกมันเป็นเอฟเฟกต์ปกติแล้วก็หิวข้าวมากด้วยเพราะว่าไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็ต้องกินซุปอย่างเดียวเป็นเวลาเจ็ดวันเต็มนะครับ และข้อสุดท้ายไปกินบุฟเฟ่ไม่คุ้มเลยอ่ะเมียผมกินได้นิดเดียวอ่ะจ่ายก็เต็มราคาแต่กินได้นิดเดียว ไม่คุ้ม